ลังเลยดูดิ ถ้าดูอย่างเงี้ย ดูดิครับเบิ่มเลย เนี่ยเราตัดสินใจถูกแล้วครับที่เราย้ายย้ายมาบ่อนี้ เชดรุดเฮีย เห็นขึ้นมาอีกตัวแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เบิ่มเบิ่มโอ้ดูครับตัวนี้ใหญ่ดิฟครับเรือดิฟ
เยอะเลย
เยอะๆเลย เอาให้เต็มที่เลยลุง
เปิดเลอะๆเลยครับคุณบาท
เราขวาไหม ตอนเป็นรถกูจะลูดให้ ลองที่โค้นบ้างดิพ่อ ไม่สงสารรถเลยเหรอ ไอฉิงแหละ
นี่ก็น้าตกปลาเหมือนกันแล้วมั้งเนี่ย
ไปไปจอดตรงพี่อาร์ตหรือไง ไปไหมใกล้ๆกันไหม
ฮะ
ฮะ นู่นน่ะพี่อาร์ตเนอะ
ได้เหรอ
ได้ดิก็จอดต่อๆกันก็ได้พวกเรา ดูคลึกคลื้นนะ มาแล้วครับทริปโอ้โหวันนี้นี่มันสามสิบหรือสามร้อยวะเนี่ย ฮะ ไม่ดูเยอะอย่างนี้ไงซ้ายนี่ไง ฉิงก็ต่อจอเราอีกที
Yo, what's up everybody? ของดีมันต้อง
อ่าก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมพามาตกทุกคนมาตกปลาช่อนนะครับที่เทียนทะเลอีกครั้งนึงนะครับแต่เราครั้งนี้นะครับเราไม่ได้มาที่บ่อเดิมแล้วนะครับครั้งนี้เป็นงานที่เขาจัดทริปนะครับเป็นปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับแถวแถวเทียนทะเลก็คือนะครับเราเข้ามาตอนนี้ก็มีนักตกปลาประมาณเขารับประมาณสักสามสิบคนนะแต่จากสายตาเนี่ยเหมือนจะเกินสามสิบคนนะครับแต่เราก็ไม่รู้เท่าไหร่ ก็เป็นทริปตกปลาซิงที่บ่อเทียนทะเลนะครับแล้วก็ในบ่อเนี่ยก็จะมีกระพงด้วยนะครับแต่เราคงเน้นไปที่ปลาช่อนซะมากกว่าวันนี้ผมก็มากับสี่คนก็มีน้องฉิงนะครับคนเดิมจาก ซี เอช เอ็ม นะครับนี่ครับฝากช่องน้องค่อยด้วยนะครับแล้วก็น้องเกดนะครับแล้วก็พี่อาร์ตนะครับสลัดเอ้ยนะครับเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ ตอนนี้เรามาถึงกันประมาณสักหกโมงนะครับ ตอนนี้เราก็จะรอลงเรือซึ่งข้างหน้าเนี่ยคนเยอะมากเลยก็มองเห็นไกลๆ คนเยอะมากกำลังรอลงเรือไปเป็นเป็นเป็นรอบไปเพราะว่าลงได้ประมาณสักรอบละเจ็ดคนนะครับ วันนี้เราก็ จะมาค้นหาปลาช่อนที่เป็นเป็นปลาช่อนน้ำก่อยอีกครั้งหนึ่งซึ่งซึ่งน่าจะมีความใหญ่เขาบอกว่าที่นี่เป็นบ่อซิงเราก็ไม่รู้ว่าซิงยังไงเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวเราเราไปลองกันดูตอนนี้ก็ลองเตรียมอุปกรณ์เพื่อรอลงเรือยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานขนาดไหนนะครับเป็นไงฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ก็มาให้เป็นกำลังใจว่าวันนี้ผมกับน้องอีกสี่คนนะครับจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนเราก็จะพยายาม ทำกันให้เต็มที่นะครับในวันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยครับ
เอาเขาเขาไปใช้แต่ชอบชอบเขาว่าที่กับมอ ที่กับมออ่ะจริงๆอ่ะถ้าแอมแบบว่าคำว่า
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Fishing and Travel แล้ว
ก็เรารอเรือประมาณสัก เอ่อ ตั้งแต่เจ็ดโมงอะครับตอนนี้พอดีมันมีลำเดียวกว่าเราจะทยอยเข้าไปกันหมดก็ตอนนี้ก็ปวดไปเสือกประมาณสักแปดโมงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้พวกเราก็คือขึ้นเรือเป็นกรุ๊ปสุดท้ายแล้ว สำหรับทริปปลาช่อนและปลากระพงวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เขาบอกว่าบ่อซิงไหนเราไปดูว่ามันจะซิงขนาดไหนจะซิงจริงหรือเปล่านะครับแต่ ซิงสด <laughs> ก็โอเคตอนนี้เราขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยครับ ซิงเลย
โอ้เราก็เลยต้องมาทางนี้
โหครับ น้ำแตก หวานหวาน คึกหน้าดู ไปโดนตัวไหนมาเนี่ยไปล่อน้ำกระท่อมเฮีย
เหยียบข้างเรือ
มึงทำไงก็ได้ไม่ให้กูตกน้ำ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง มันก็ต้องล้อแหละ
นี่เราเอามาขายใช่ไหมเนี่ย
ดีใจที่มีมนุษย์มา
เหี้ยของมันโคตรเยอะเหี้ยมันทำไมมัน
เออเราย้ายบ้านไง เราไม่ได้มาตกปลาเรามาย้ายบ้าน ได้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 
รับข้ามฝั่งด้วยบอกแล้ว หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว
ขึ้นมานะ
เชี่ยหน้าล่วงใส่คือขึ้นเรือเป็นไหมเนี่ย กูนี่หนักกว่าคนอื่นอีกสัตว์เอ้ย เมาขาดอีก
หมดยังพี่ตรงนั้น
ผมเป็นคลองเหรอมันไล่ยาวไปเลยเหรอ
ได้ยาวเลย
วางไว้ก่อนก็ได้เจ็ด วางเดี๋ยวเดินไล่ก่อน แล้วค่อยเข้ามาขยับ
สองบ่อนะ
ไหน
ลูกนี้ด้วย บอกมันทะลุกัน
นี่เหรออันนี้เหรอ
บ่อเดียวใช่
อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เจ็ดเจ็ด วางตรงนั้นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่ก่อนแล้วค่อยหาจุด ไหน
ลงเบ็ดแล้วก็ไอ้นี่
หลอกวะเนี่ย
ไม่หลอกไม่
จำหน้าไว้นะ
นี่มันเข้าไม่ได้นะ
ฮะ
เข้าได้แค่นั้นเอง
อืมพี่ร่วมมือกับผมไหมล่ะ <laughs>
เอาไว้ไหนพี่เอาไว้นี่ไหม
เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเดินไล่ที่ก่อน หาที่ก่อนหาแหล่งก่อน ดูแล้วจะไม่จะดูแล้วจะเข้าไปไม่ได้
ไว้แถวนี้ก็ได้อันกลางเดินได้สุดเลยพี่
โอเค
พี่แอมไว้แถวนี้ก็ได้ ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นก็มีมุดอันหน่อยนึง
ผมอยู่ใกล้พี่แหละผมรู้ว่าพี่เป็นเทพ
พี่เขาบอกใช่ผมคนกรุงเทพ
พี่เขาบอกว่ามึงไปไกลๆกูเหอะไอ้เหี้ยเสียงดัง ยังครับยังครับ
มีอีกลำไหม
มียังยังยัง
มีอีกลำนึงเหรอ
รอผมนี่แหละ <laughs>
เพื่อนกันแล้วนะเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ไปไปขนของก่อน
เราเป็นเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราไปขนของก่อนไม่ต้องรีบจับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หมดยัง
เดี๋ยวมา
เหลืออีกรอบมา เอาเอาเอาผมว่าเอาเอากับข้าวไว้ข้างบนก่อนดีกว่า
วางไว้ตรงนี้ก่อน
โดนโดนโจมตีแล้ว
ตอนนี้ครับพวกเรากำลังสนุกกันมากเลยครับกับการติดลม แม่งไปไหนก็ไม่ได้ดูน้ำแห้งเลยครับ ดู จุดหมายเราอยู่นู่นแต่เราไปกันไม่ได้นะครับ
แล้วลุงปัดไปแล้ว
ดู เรือดิฟครับเรือดิฟ เยอะเลยเยอะๆเลย เอาให้เต็มที่เลยลุง
เปิดเลอะๆเลยครับลุงบาท
ลุงปานเปิดก๊อกน้ำเพิ่มด้วย ตายลังครับ
เนี่ยเข้ามาแต่หกโมงอ่ะบัด
เฮ้ยเกือบ
มาแต่หกโมงอ่ะ
เรือมันเข้าไม่ได้ลุงปัด
รอเนี่ยรอรอน้ำ
รอรอแบงค์ไปรับแต่หกโมงเนี่ย คนเยอะไหมลุงปัด
ต้องเอาหัวขึ้น
ไม่มีใครอะ
อ่า
ต้องหัวขึ้นเดี๋ยวลงก่อนไหมจะได้เบาขึ้นอีกหน่อย
เอาดิพี่ต้องลงก่อนก็ได้
เดี๋ยวผม
ถึงไหม
ถึงไหม
พี่อย่าให้ผมตกนะ
ไปขึ้นตรงหัวมาดีกว่า
หัวหนักเลยหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ถึง
เข้าได้เปล่าวะ
ถึงไหม นี่เริ่มห่างเริ่มห่างแล้ว
ขึ้นเจอกัน
ฮะ
โอ้ขึ้นหัวดีกว่า
มันอยากเสี่ยงมันอยากเสี่ยงเอ้า
เจ๊เจ๊เดี๋ยวพี่
มึงไม่ต้องจับกูดิ เออไอ้เจดมึงเป็นไรเนี่ยมึงแพ้แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เออมันไป
เห็นที่หนูรับใครไปวะ
รับอย่างนี้เหรอ
ปาก
ลุงบาท อ่าก็หลังจากเมื่อเช้านะครับเราเข้าไปบ่อ ปลาซิงนะครับ อ่า ไม่ได้มีคลิปเลยเพราะว่า ปลาไม่กัดเลยปลาไม่กัดกันเลยตอนนี้ นักตกปลาที่บ่อนั้นน่าจะออกมามันมันมีสามสิบห้าคนน่าจะออกมากันเกือบหมดแล้วล่ะนี่ก็เป็นเวลาประมาณสักเที่ยงนะครับตอนนี้ผมก็ขยับมาที่หมายเดิมก็คือบ่อลุงปัดที่เทียนทะเลนะครับเพื่อมาตามหาปลาช่อน หลังจากที่บ่อซิง ผิดหวังนะครับเดี๋ยวเรามาตามหาที่นี่กันแล้วกันก็เปลี่ยนจากคลิปบ่อปลาซิงเป็นบ่อลุงปัดที่เทียนทะเลเหมือนเดิมเลยกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มตามหากันเลยนะครับวันนี้ก็มีกันอยู่ห้าคนไปเดี๋ยวไปดูกันว่าบ่อลุงปัดจะมีผลงานหรือเปล่านะครับวันนี้มีเวลาสักประมาณห้าชั่วโมงไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ก็เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะลองตี บริเวณนี้น่าจะเห็นอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เราปกติเราใช้โจ๊กเกอร์ แต่เราจะเปลี่ยนวันนี้จะเปลี่ยนเป็นปลายาง หัวจิก สัก เอ่อเดี๋ยวดู หัวจิกสักสิบกรัมแล้วกันเอาสีแป้นแหลนเลยครับเดี๋ยวเรา เห็นอยู่ใช่ไหมเราใช้ปลายางตัวนี้นะ สีส้ม ดูนี่จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ นี่ยังตามหา กับการเปลี่ยนบ่อใหม่มาตัวแรกนะครับ ตามหาตัวแรกเจอไหมเดี๋ยวเราจะต้องตีตรงนี้ นะครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้ว อยู่อยู่อยู่ เชดรุดเฮีย วันไซป่ะ อ้ย
เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่นับอยู่ในบ่อนี้ คนเรา
วันไซป่ะ วันไซป่ะ
เมื่อกี้ยังบอกว่านับอยู่เลย
ก็มาแล้วครับตัวแรกของผมนะครับก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ ยังไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะครับที่เราตามหาเพราะมาที่นี่เราต้องมาตามหาไซส์ใหญ่ ก็อุ้ยกัดขาไปเลย ก็เดี๋ยวเราเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราไปตามหากันต่อนะครับสำหรับปลาเอ่อทริปวันนี้โอเคตอนนี้ยกขาดไปเลยดู เดี๋ยว โอ้กิฟง้างดูดิดูกิฟยังโชคดีนะยังเอาขึ้นมาได้กิฟระเบิดโอ้โห นี่ครับเป็นปลาหยางตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคตัวแรกมาแล้วเดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับเรามีเวลาประมาณสัก สองชั่วโมง สองสามชั่วโมงนะครับก่อนจะจะเย็นนะครับโอเค เริ่มต้นด้วยดีมาแล้วหนึ่งตัว น้องได้มาอีกตัวหนึ่ง แต่ผมต้องเป็นคนไปช้อนให้มัน ไหน ไหน ผมต้องเป็นคนไปช้อนแต่เอาสวิงมาทั้งหมดอีกกู ไอ้เยี่ยมก็ไม่เรียกพี่เขาเรียกกูอีก มา นี่ครับไปตัว เจ็ดขึ้นมาอีกตัวแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เบิ่มเริ่มเบิ่มเริ่ม โอ้ดูครับตัวนี้ใหญ่มากเลย มันน่าจะมีสักสองโล
สองโลแปดครับ
เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊
เอ้ยจูขอบคุณน้ามากครับ
ขอบคุณครับหูอย่างอ้วนอ่ะ หุยหูเจ็ด อ้วนสามโลเฮ้ยสองโลสองโล
สองโลกว่าสองไฟ
ไปชั่งไปชั่งไปชั่ง โอ้โหนี่ครับ
ก็ช้าๆนะ
เนี่ย
ยม
เห็นไหมใหญ่ไหมโอ้โหดูครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้จะทำสถิติได้หรือเปล่า
เอ๊ะเมื่อกี้ใครบอกนะว่าอะไรนะวัดขนาด
เอาไหนบอกเลิกไปแล้ว ไหนบอกเลิกแล้วแข่งแล้ว ต้องบอกไปเลิกแล้วไงไม่ใช่เหรอ อ่ะ ผมกำลังวิ่งไปถึงนู่นเลย แล้วมันเรียกผมกลับมาตรงนี้นะครับ จริงๆมีสวิงของพี่เขาตรงนี้มันก็ไม่เรียกนะ
ป้าเรา
มันเรียกผมมา
อ่ะ ป่าเราอยากเอากล้องฮะ
ก็เนี่ยครับก็คือเป็นไซส์ตอนนี้น้องเจด ไอ้ ได้เปล่า
ไม่แล้ว
ตอนนี้อ่า
งัดสแบนเลยครับ
เนี่ยนะครับ ตอนนี้น่าจะไซส์เดี๋ยวเราไปชั่งกันเลยดีกว่าว่าตัวเนี้ยจะไซส์เท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเลยเราไปชั่งกันตรงนู้น คือตอนนี้เราอ่ามีติดปลายนวมกันนิดหน่อยครับปลาใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะไม่ทันน้องเจดแล้ววันนี้ แต่ไปดูกันว่าน้ำหนักตัวเนี้ยซึ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับทริปนี้ทริปที่ว่าเราย้ายบ่อมาจากตรงนู้นไปเดี๋ยวเราไปชั่งกันเลยไป
ไอ้ ที่ตักให้น้าเขาด้วย
เออไป ไปดูกันครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวหัก
หันกับหัก
ไปโอ้โห ตรงนี้ปกติไม่ค่อยกัดนะพอดีเจดเนี่ยเขาตีเลาะตรงนี้ไปเองมันเริ่มเลยครับ
เก่งเก่งครับ
เออไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะบิ๊กขนาดไหน อ่าเนี่ยครับดูของน้องเจดดูดูน้องเจดใหญ่มากเลยใหญ่จริงแต่ในกล้องอ่ะมันอาจจะมองเห็นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่คุณดูแขนผมดิ ผมเป็นผู้ชายหนักแปดสิบอะ แขนเล็กไปเลยดูเท่าเทียบกับปลานะครับ
เจอบอสกันได้ครับ
ก็เดี๋ยวเราลองชั่งดู วันนี้จะเป็นสถิติน่าจะใหญ่มากตัวนี้ ผมเดานะ
ผมว่าประมาณสองห้าอ่ะ
อ่ะ ผมว่า ผมว่าสองสี่
อ่ะ
อ่ะ
นี่โทรศัพท์เข้าแสดงว่าผมถูกหวยปะเนี่ย
ปึ๊บ มาลุ้นกัน ตึ๊บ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 
ฮัลโหล วะ
ตอนนี้นะครับยังไม่ชัวร์ <laughs> เดี๋ยวเราลองปรับกันอีกทีนึงอ้าว
ยินปะเนี่ย เท่าไหร่โลกว่าเหรอ
ไม่ใช่ อ่าขึ้นมาแล้วครับสองสอง
อ่าสองโลสอง
สองสองโลสองแต่ถือว่าเป็นปลาที่ใหญ่ใหญ่เลยล่ะ ดู ดูโคตรใหญ่เลยเอาลังเลยดูดิ ถ้าดูอย่างเงี้ย ดูดิครับเบิ่มเลย
ขึ้นกัดนี้นะ
อืมเนี่ยสองโลสองนี่ก็คือปลาของอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะที่เทียนทะเลนะครับเนี่ยเราตัดสินใจถูกแล้วครับที่เราย้ายย้ายมาบ่อนี้ นะครับ ย้ายมาบ่อนี้นะครับแล้ว อ่าเนี่ยเมื่อเช้าเราไปมันค่อนข้างจะเงียบตอนนี้เราไปแบบโอ้โหมาดิครับสองโลสองใหญ่มากเลย ดูดิ เบิ่มเลยครับก็โอเคแต่เป็นฝีมือของน้องเจดนะครับแต่เราให้ดูนะครับวันนี้ผมก็น่าจะโดนแพ้เละเทะครับ
แพ้ทุกทางครับ
ดูดูถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปดิเจดพี่ถ่ายให้ เออดู ใหญ่มากๆเลยใหญ่จริง อือหือ ก็เนี่ยครับเป็นความสนุกของปลาที่เทียนทะเลเดี๋ยวผมพี่ไปล้างมือก่อน เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปน้องเขาเป็นที่ระทึกแล้วก็เรายังมีเวลาตามอีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆไปเดี๋ยวเราไปตามหาตัวต่อไปกันตัวนี้ก็เดี๋ยวเราเอาน้องเขาไปขังก่อน สุดยอดจริงตัวนี้ น้องก็เอาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นไซส์ปลาช่อนไซส์ประมาณสัก วัดไซส์ไหมครับวัดไซส์ไหมครับ มาดิ
ไม่ใหญ่อยู่นะพี่
ไอ้ยี่เดี๋ยวหักไอ้เกียร์ยกให้ดี ขึ้นยัง กูว่าเดี๋ยวหลุดอ่ะ แหมพอพอเข็นตัวเอาว่าล่าไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวหลุด โอ้โห ลิอาดลิอาดจะวัด นู่นครับน้องก็ได้ขึ้นมาอีกตัวใช้เป็นหัวจิกนะ หัวจิกกิดกิดปลายปลายยางอะไรเจ็ดสองจุดห้าป่ะ
พยางโจ๊กเกอร์ครับ
โจ๊กเกอร์หรืออะไร
โจ๊กเกอร์
ใช้โจ๊กเกอร์เหรอ
โจ๊กเกอร์หางขาด
จะเกิดตัวเก่าเปล่า
ใช่ครับ
ตัวเขียวนะ
ใช่ครับ
เออ
หางขาดขาดนะลุง
สุดท้ายเราก็ใช้โจ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะครับนุ่นยังยังปั้มอยู่กับปลาอยู่เลยครับนุ่นตีกับคุณลุงปัดเจ้าของบ่อ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วครับผมก็กลับมาพักหลังจากได้ตัวแรกขึ้นมาแล้ว แล้วก็ ก็เป็นเขาเรียกอะไรทริปฉุกละหุกหลังจากที่เราพลาดเมื่อเช้านะครับเข้าไปอีกบ่อหนึ่งปลาไม่ค่อยกัดเท่าไหร่อ่า ซึ่งซึ่งเป็นปลาน้ำเค็มตรงนู้นนะฮะเราอยากมาฝั่งนี้เป็นปลาน้ำกร่อยเราก็เลยเปลี่ยนบ่อกันประมาณสักบ่ายโมงกว่าแล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ายสองแล้วเราตีกันประมาณสักที่ชั่วโมงกว่าผมก็ได้ขึ้นมาหนึ่งตัวน้องเกดก็ได้ตอนนี้ตัวที่สองของน้องเกดละเดี๋ยวมาดูว่าไซส์สำหรับปลาบ่อลุงปัด วันนี้จะ ใหญ่ขนาดไหนซึ่งจริงๆบ่อลุงปัดอ่ะเขาปลาของคุณลุงอ่ะใหญ่มากนะครับอย่างที่เราเคยได้กัน เอ่อประมาณสัก สองน้องคนนั้นได้สองโลเจ็ดที่ผมมาเห็นนะครับแล้วก็น้องเกดได้เคยได้ไปสองโลสี่นะครับก็เดี๋ยวเรายังมีเวลาประมาณสักสองชั่วโมงวันนี้เราจะออกเย็นหน่อยประมาณสักหกโมงนะครับโอเคมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ไหนมั้งไหนครับ โหมึงกล้าวัดนะเจดที่ โอเคนี่ครับก็เป็น น้องเจดก็ไปเอาขึ้นมาตัวใหญ่อะไซส์ใหญ่อยู่ครับใหญ่มากๆเลยก็คิดดูแขนผมอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ ใช้โจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์ก็ยัง ทำผลงานได้ดี โอเค ยังไงเราพอมีเวลาเดี๋ยวเราไปตามกันต่อว่าอีกสักสองชั่วโมงเราวันนี้จะออกสักเย็นๆหน่อยสักหกโมง
มุมชั่วเราอะ
เอาตักกันหน่อย
อ้วนมากอ่ะ ตักตึกเลยติดต่อ
มาเอาตักกันหน่อย ไอ้เหี้ยปลาเรียนเนี่ย ไอ้เหี้ยปลานิน โอ้โห สุดยอดเลย เซ็ง ก็จบไปนะครับสำหรับคลิป ตกปลาช่อนบุฟเฟ่ ในวันนี้นะครับแต่จริงๆไม่ได้ตกที่บ่อนี้นะครับไปตกที่บ่ออ่าเมื่อเช้าที่เข้าไปแต่ ก็เห็นแค่ว่าจะลงเรือนะครับแล้วก็เพราะว่าที่บ่อนั้นนะไม่กัดเลยไม่กัดกันเลยนะครับแล้วก็คนที่บ่อที่เข้าไปที่บ่อตรงนั้นนะครับก็ ออกมาไล่ๆกันก็ประมาณหยุดประมาณสักสิบเอ็ดโมงผมก็หยุดตกกันแล้วครับที่บ่อตรงนู้นแล้วก็รอนั่งรอเรือสักประมาณสักสองชั่วโมงนะครับเราก็กลับมาที่บ่อลุงปัดอีกครั้งนึงนะครับเพื่อมาอ่าตกปลา เพราะว่าตรงนู้นไม่ได้ตัวเราก็เลยมาตามหากันที่นี่นะครับ วันนี้ก็ได้ทั้งหมดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวหกตัวปลาช่อนนะครับ
อุ้ยลืมเอาใส่คันดาซอนตรงนั้น
เป็นของน้องเจดเป็นของน้องเจดตั้งห้าตัวไปแล้วนะครับเป็นของน้องเจดห้าตัวซึ่งไซส์ใหญ่สุดนี่เลยครับโอ้โหอุ้ยอุ้ยนี่ครับ
เฮ้ยไม่ตายเว้ย
เออ อุ้ยเดี๋ยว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  นี่ครับเป็นนี่ ปลาเขาเราเท่ครับนี่เป็นไซส์ของน้องเจด นี่ครับอวบเลยครับปลาของบ่อลุงปัดนะครับสังเกตทุกตัวเนี่ยจะอวบมากเลย แล้วก็ เหมือนสมบูรณ์นะครับนะครับสมบูรณ์ไซส์ตัวนี้ก็น้องเกดตกออกมาได้ประมาณสองโลสอง ก็คือวันเนี้ย
ส่งคันเบ็ดให้ด้วยนะครับ
วันนี้เป็นคลิปของผมแต่น้องเกดหล่อเลยครับห้าตัวนะครับผมได้มาหนึ่งตัวแล้วเจดก็เมื่อกี้ไปเอาปลาบูได้หนึ่งตัวก็เนี่ยไซส์ก็น่าทานมากเลยที่เราเนี่ยครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปตกปลาที่ไหนพาไปทำกิจกรรมอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและพี่อาร์ตน้องเจดและพี่คนนึงที่ตามมาด้วยนะครับ ก็เหมือนหนีเสือมาป่าจระเข้หรือเปล่าไม่รู้นะพา <laughs> นะครับยังไงคลิปนี้ผมน้องอาร์ตเอ้ยพี่อาร์ตเจดและพี่คนแล้วก็น้องฉิงจาก ซี เอส เอ็ม ฝากช่อง ซี เอส เอ็ม ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนี่ big boss สำหรับวันนี้ของเจดโอ้ใหญ่จริง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ผมเก่งนะพี่แอมนะชมผมหน่อยดิ
โอเคสุดยอดไปเลยน้อง
เออ ขิงเล่นน้ำอยู่พี่ ขิงเล่นน้ำ
ไม่ถ่ายรูปพอดี จะถ่ายรูปอุ้ยจะถ่ายรูปให้ส่งให้เขาหน่อย